ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้วันที่สิบเอ็ดเดือนกันยายนพศสองห้า หกสามนะครับ เมื่อนี้เป็นเมื่อแรกนะครับที่ เขาได้ลงมือทำตามฝันเดินตามศาสตร์พระราชานะครับ ทำการขุดโคกหนองนาที่เขาวางแผนเตรียมตัวไว้ตั้งแต่ หลายเดือนที่ผ่านมานะครับเมื่อนี้ ได้เลิกได้ย่ามนะครับพี่น้องครับเมื่อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง อ่าเมื่อแรกในในการลงแมคโครนะครับปรับทีขุดโคกหนองนานะครับเพื่อเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสาน ตาม ทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเฮานะครับ นะพี่น้องครับเมื่อนี้เป็นมื้อแรกรถแมคโครกำลังลงนะครับเมื่อนี้มาพร้อมกันสองคันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องลงไป เบิ่งพื้นที่ โดยรวมๆก่อน นะครับว่า สิปรับตรงไหนเนี่ยนะครับ เมื่อนี้รถแมคโครเข้ามาพร้อมแล้วนะครับเป็นทีมงานของ อาจารย์บุญล้อมเต้าแก้วนะครับรับหน้าที่มา ขุดปรับพื้นที่เป็นโคกหนองนานะครับผมในพื้นที่สองไร่กว่าๆนะครับสองไร่กับสามงานนะครับตรงนี้นะครับเป็นแปลงอ่าเป็นสระ ของ กรมพัฒนาที่ดินให้เพิ่นปรับให้อีกจักหน่อยนะครับให้มันมีโคงมีบ่อมีตะพักมีเบิมเพื่อให้เลี้ยงปลานะครับ เพราะว่าสองปีสามปีที่ผ่านมาผมเห็นว่าปลาที่ปล่อยลงไปมันบ่ใหญ่นะครับเพราะว่ามันบ่มีตะพัก นะครับปลาก็เลยบ่บ่เจริญเติบโตดีเท่าที่ควรนะครับเดี๋ยวลงไปเบิ่ง แปลงโดยรวมก่อนครับพี่น้องครับไปครับ ครับพี่น้องครับตรงนี้เป็นที่ ที่จะทำการปรับที่เป็นโคกหนองนานะครับที่เห็นเสือกเสือกฟางเส้นแดงๆตรงนี้นะครับเป็นฝั่งขวามือ ริมสุดนะครับแล้วก็ซ้ายมือ เห็นฟางเส้นแดงๆริมนู้นนะครับอ่า นะครับตรงนี้นะครับ รถคันหนึ่งลงที่ล่างสุดนะครับตรงที่บริเวณที่เป็น หนอง หนองน้ำใหญ่ โซนล่างของเรานะครับ ลงไปแล้ว นะครับวันนี้เป็นมื้อแรกนะครับชั่วโมงแรกของการขุดโคกหนองนานะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ พื้นที่ประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะ แล้วเบิ่งอันนี้เป็นโซนล่างนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งโซนข้างบนนะครับ อ่าโซนข้างบนก็จะประมาณนี้ครับตอนนี้แมคโครอีกคันหนึ่งนะครับกำลังปรับที่สระเดิมนะครับที่มันสูง ตรงนี้นะครับบริเวณนี้เป็นสระเดิมที่สูง นะครับ ปรับพื้นที่นะครับ ตามรูปแบบที่ได้วางแบบออกแบบไปคร่าวๆนะครับที่เหลือก็เป็นหน้าที่ฝีมือของ ทีมขุดของเรานะครับเนาะ ครับวันนี้ให้พี่น้องในเบื้องบรรยากาศของ อ่าโซนล่างนะครับ ที่เป็นหนองใหญ่ของเฮานะครับเนาะอันนี้ให้พี่น้องในเบื้องตอนนี้บรรยากาศเต็มไปด้วย ขี้โคลนนะครับนะเพราะว่าฝนเพิ่งตกลงมาเมื่อวานนี้ครับปกติตรงนี้มันยังไม่ทันมีน้ำนะครับแต่ว่าฝนตกลงมาเมื่อวานนี้ค่อนข้างที่จะมีน้ำแล้วก็เละแฉะแน่นะครับ แต่ว่า จังไดครับมื้อนี้ทีมแมคโครของเฮานะครับบ่ฮู้ว่าสิผ่านที่ที่มีน้ำแบบนี้ไปได้บ่นะครับเนาะแต่ว่าทีมงาน มืออาชีพนะครับบ่น่าสิมีปัญหานะครับ และลองติดตาม เบิ่งต่อไปนะครับ พี่น้องครับวันนี้เป็นชั่วโมงแรกนะครับเนาะนี่เอาถึงกับดึงดึงดึงลูดนะครับ อ่าเพราะว่ามันลื่นนะครับตัวนี้ ชั่วโมงแรกของการทำงานของแมคโครนะครับ อันนี้ขั้นที่สองนะครับขั้นล่าง นะซูมิโตโม่ ร้อยสามสิบนะครับผม นะโชว์ฝีมือ วันนี้นะครับ เอามาเบิ่งผลงานของซูมิโตโมของเรานะครับ พี่น้องเนาะ เนี่ยต้องเป้งน้ำออกครับพี่น้องต้อง <laughs> เอาน้ำออกนะครับ เพราะว่าน้ำ น้ำขัง น้ำขังพอสมควรนะครับ อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการขุด พอสมควรนะครับ ตรงนี้ เมื่อเช้านี้ฝนก็ทำท่าสิตกลงมาอีกนะครับ เกือบนะครับ พี่น้องครับ เกือบ เกือบฝนตก นะยังดีที่ว่า ดีว่าฝน หยุดนะครับ ว่าท่านน้ำคงสิมาเติม คงสิมาเติมน้ำมันสิเฮ็ดให้เฮ็ดที่แมคโครเขาทำงานยากเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ นี่ครับ ต้องทำการ เปล่งน้ำออกเลยครับพี่น้องเนาะ น้ำไหลตรงนี้ ต้องเปล่งน้ำออกต้องเอาน้ำออกนะครับ มาสั่นมันสิยากต่อ การทำงานของทีมแมคโครนะครับ น้ำไหลอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทำงานยากพอสมควร นี่ นี่แหละครับ นี่ครับ ฝีมือการขุดโคกหนองนาที่ผ่านประสบการณ์มา กว่า สามสี่ ปีนะครับ จากการสอบถามจากการพูดคุย กัน กับทีมแมคโครของเรามือนี้นะครับเนาะ มาด้วยกันสองคันนะครับ วันนี้พี่มาสองคันนะครับ <laughs> นะครับพี่น้องครับ น่าจะเป็นการ วาดรูปแบบของหนองที่จะขุดนะครับ ตามที่ผมสังเกตเบิ่งนะครับเนาะ เพราะว่า ระยะรวบของตีนตะขาบแมคโครที่แล่นไปนะครับกะสีพอดีในระยะของการ ขุดเบิมขุดตะพักของหนอง อันนี้คาดเดานะครับ จาก หน้างานที่สังเกตได้นะครับเนาะแต่อย่างไรก็ติดตามเบิ่งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะคงจะเป็นแบบนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมคอย อัปเดต คลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะสำหรับการปรับแปลงเป็นโคกหนองนาอันนี้เป็นชั่วโมงแรกอันนี้โซนล่างนะครับนะเป็นหนองใหญ่หนองใหญ่นะครับ ขุดเพื่อเก็บน้ำนะครับเนาะ เก็บน้ำหนองใหญ่เฮา ตรงโซนบริเวณนี้นะครับ ผมสิเป็นที่กักเก็บน้ำ ฝนน้ำคลองมาจากชลประทานนะครับหรือว่าน้ำมาจากพื้นที่ต่างๆ ให้ได้ได้ที่สุดนะครับนะบริเวณรอบๆด้านข้างก็ที่เฮ็ดเป็นโคกนะครับ พี่น้องเพื่อ ปลูกป่านะครับ ปลูกป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างตามแนวพระราชดำริ ครับพี่น้องครับ ผมพามาเบิ่ง แมคโครใหญ่ต้นไม้นะครับแมคโครปลูกต้นไม้นะครับ เป็นต้นพะยุงนะครับลงไว้แล้วนะครับเนาะตอนนี้แมคโครเพิ่งก็ย้ายให้นะครับ เพื่อปรับพื้นที่ย้ายไปแล้วสองต้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นสุดยอดดีครับฝีมือ นะ ปลูกต้นไม้ได้นะครับ พี่น้องสุดยอด อันนี้เป็นขั้นขั้นบนนะครับ มาขุด ใหญ่ปลูกต้นไม้ต้นพะยุงนะครับ ปรับปรับพื้นที่ของสระเดิมนะครับบ่อเดิมนะของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ เดิมแล้ว เดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ ผมอยากปรับให้เป็น แบบลักษณะของ ฟรีฟอร์มนะครับไม่รู้ว่าเพิ่นสิปรับได้ซ้ำใดนะครับ คอยเบิ่งต่อไปนะครับเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าฝีมือเพิ่นสุดยอดดีครับ การปรับ ที่ย้ายต้นไม้รักษาต้นไม้ให้ เจ้าของแปลงนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับตรงนี้ผมลืมบอกเพิ่นว่ามีต้นพะยุงอยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นเห็นนะครับ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็ย้ายให้นะเพิ่นดูแลให้นะครับ ถือว่าสุดยอด นะครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ฮอดยังมาแรงแล้วนะครับ ตอนนี้แดดร่ม ลมตกนะครับ ตอนนี้หมดแดดแล้ว อ่าตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้เพิ่นกับปรับ พื้นที่รอบๆบ่อของกรมพัฒนาที่ดินเดิมนะครับ ให้เป็นฟรีฟอร์มมากขึ้นนะครับ ลักษณะรูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เกินคาดนะครับ เพราะว่าผม <laughs> บ่ได้บ่ได้คาดว่าเพิ่นสิปรับได้หลายขนาดนี้ เพราะว่าพื้นที่มันน้อยแฮงครับหน้ามันแคบครับ แต่ว่าฝีมือของ อ่าคนขับแมคโครล้วนๆครับ ที่เพิ่นปรับได้ขนาดนี้นะครับถือว่าเกินคาดนะครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับ ที่เพิ่นปรับได้ขนาดนี้ อ่าจริงๆแล้วผมบ่ได้คาดหวังว่าเพิ่นสิปรับได้ขนาดนี้นะครับ เอาแค่ว่ามันเป็นโครงเบาจักหน่อยนึงแล้วก็ให้มีแต่ภาคสำหรับเนี่ยตรงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ให้ปลา ให้ปลาเล่นนะครับ แค่นั้นนะครับ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบ ประทับใจเกินคาดอยู่ครับพี่น้องครับนี่แหละครับก็ได้ตามนี้แหละครับ นี่ ก็คงสิเป็น อ่ารูปหัวใจ รูปหัวใจ ครึ่งซีกมอนครึ่งซีกเกือบเต็มนะครับนะจากมุมนั้น มุมไหนแมคโครกำลังจกมาตรงนั้นตรงนั้นนะครับมุมนี้ปึ๊บมา ปึ๊บมานี่ครับก็สิเป็น มุมของรูปหัวใจ นะครับลักษณะที่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนบน นะครับเป็นส่วนบนเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาพี่น้องลงไปเบื้องส่วนล่างนะครับที่เป็น สระหน่วยล่างนะครับน้องหน่วยล่าง งานมือแรกนะครับงานมือแรกยังอยู่ที่ การปรับพื้นที่ สระ เดิมให้เป็น free form นะครับเป็นเป็นลักษณะ free form มากขึ้นนะครับส่วน ของส่วนบนนะครับส่วนล่างเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ นะสำหรับมือนี้ก็สิได้ประมาณนี้แหละครับจบมือแรกงานก็สิได้ประมาณนี้งานโอเคนะครับ ถือว่า สุดยอดนะครับฝีมือ เดี๋ยวผมพาพี่น้องลงไปเบิ่ง อีกขั้นหนึ่งข้างล่างนะครับ ที่เพิ่น ขุดสระ ขุดหนอง หน่วยล่างนะครับ อันนี้เป็นแดนนะครับเป็นแดนของน้อง น้องก็ คุยกันว่าสิล่ำ ล่ำแดนคนละเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี่เมตรนะครับตรงเส้นทางตรงนี้จะเป็นแดนอยู่ตรงกลางนะครับส่วนนี้ส่วนซ้ายมือเป็นของน้องส่วนขวามือนี่เป็นของผม นะครับคนละสองเมตรก็สิเป็นสี่เมตรนะครับสำหรับเส้นนี้ก็สิปลูก ยางนาสองข้างทางให้เป็นอุโมงค์ยางนานะครับอุโมงค์ต้นไม้ สำหรับทางเส้นนี้นะครับ จากข้างบนลงข้างล่างนะครับ นี่นะครับกับประมาณนี้ ลงไปนะครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งงานของแมคโครขั้นล่างนะครับ ขั้นล่างที่เพิ่น ปรับไปถึงไสแล้ว ครับพี่น้องครับอันนี้เป็นงานของ แมคโครอีกขั้นหนึ่งนะครับเป็นขั้นที่ ขุด หนอง หนองหลัก ที่โซนล่างนะครับเนี่ยเป็นงานลึกนะครับตรงนี้ สภาพกันอาจจะเป็นสามชั้นนะครับ สามชั้นกับชั้นข้างบน ตรงนี้นะครับยังไม่ทันได้เกลี่ยดิน นะครับ ฝีมือบ่แพ้กันนะครับ โอเคเลยนะครับ ตรงนั้นตรงแมคโครกำลังกำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้ผมที่ใส่ทอ ใส่ทอเพื่อปล่อยน้ำเกินลง ตรงนั้นจะเป็นห้วยนะครับจะเห็นว่าทอมีทออยู่ตรงนั้น นะครับ ใส่ท่อเพื่อที่จะเดรนน้ำส่วนเกิน นะครับลงห้วย สาธารณประโยชน์นะครับเป็นห้วยแดง นะครับ ความคาดหวัง นะครับสระหน่วยนี้สีจุน้ำทั้งหมดนะครับที่ไหลลงมา เก็บกัก ไว้นะครับที่ก็เต็มพื้นที่นะครับสระหน่วยนี้ เต็มพื้นที่นะครับส่วนรอบขอบบ่อแล้วก็โซน ที่เป็นตะพักชั้นบนนะครับที่ปลูกไม้ป่าทั้งหมดนะครับ จะเป็นไม้ป่าทั้งหมดนะครับโซนนี้นะครับ ความลึกนะครับพี่น้องจากขอบชั้นบนถึงชั้นล่างเลยจากขาดคะเนจากสายตาแล้วตรงล่างสุดตรงนี้นะครับล่างสุดตรงตรงบริเวณนี้ นะครับ ขึ้นมาหอดตะพักชั้นแรก ก็ประมาณสองเมตรขึ้นมาตะพักชั้นสอง อีกเมตรหนึ่งเป็นสาม น่าจะประมาณหกเมตรครับพี่น้อง หกเมตรตรงนี้ ครับคาดเดาจากสายตาน่าจะประมาณหกเมตรนะครับ อันนี้เป็น งานของแมคโครขั้น ขั้นที่สองครับ โซนล่างนะครับก็สิได้ประมาณนี้ สะครึ่งลูกนะครับหนองครึ่งลูกนะครับวันนี้ นะครับประมาณนี้ นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ น่าจะเป็นเวลาที่ใกล้ เวลาเลิกงานของทีมแมคโครพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่ามันค่ำแล้วค่อนข้างจะค่ำแล้วมื้อนี้ขอลาพี่น้องไปกับทีมแมคโคร ของเรานะครับ ซูมิโตโม่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ พี่น้องค่อยติดตามในคลิปต่อไปนะครับผมจะอัปเดตลงให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับพี่น้องสำหรับมื้อแรกก็สิจบไปเพียงซ้ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ